เก่ง อร่อยไหม อ่า อร่อยค่ะ ค่ะเสียงแหบอะคะ ฮะฮะ ไหนตักดีๆตักดีๆเอาตักเอง อย่างนี้แหละอ่า อ่า แล้วก็เอาอันนี้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอาเข้าปากเอง เก่ง อร่อยไหมคะ กุ้ง กุ้งน้องเน่ทานกุ้ง กุ้ง น้องเน่ยกขาทำไมอ่ะ ปึ๊บ อ่ะ อร่อยจังเลยใช่ไหมคะ จิ้มแก้มน่ารักอะลูก